ส่วนหนึ่งของบัวทอง
บ้านหนูก็บ่ใหญ่เลย บ้านหนูก็ใหญ่ฮาวนี่เอง มันบ่ใหญ่บ้านอยู่หาวนี่
แม่บ้านเจ้านี่มีหลายอีหลีเนาะ ไปใช้เบิดละเดือน
อันอยู่ราคาสวนพูน ตัดดินจากหน้าบ้านไปอยู่ข้างสวน
พี่ก็เคยเอาไปให้บรรทมปลูกดิ
บ่
บ่เห็นแสดงว่าบ่ขึ้น
ว่านก็บ่ขึ้นเนาะ บางทีก็เอามาเฮ็ดดอกอันนั้น
ตกแต่งเนาะตกแต่งกระทง
มันมีดอก เหี่ยวๆเอาไปให้บรรทมอีกก็ได้ตะค่ะ
โอ้ยบ่เอาดอก
อันนี้คือดอกกุหลาบอันนี้
เหี่ยว
ยังบ่ทันอันนั้น
นั่นนั่นนั่นขณะนี้เกือบ6 โมงแล้วท้องฟ้าเป็นสีทอง
เออขึ้นหลายแล้ว
หันหลังให้เพื่อนเดียวขึ้นแล้วเลย
เจ้าก็ถ่ายรูปยามนี่เหรอวะ
นั่นนะคะโลเละหมอกหมอก
จะเห็นอยู่ สวยๆอยู่ ไปใส่
อรุณรุ่งถ้าโพเซตะวันจะตกดิน
ไปใส่แล้วคุณไปถ่าย
เดี๋ยวอยู่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวให้มันสว่างก่อนนะคะเราจะไปสุดยอดเห็นไหมตรงนั้น
ถ้าเอาวางนี้ก่อนแล้วก็พอดีงามเลย
ภูเรือ
งามมุมต้นๆก็เอาอะ
สว่างขึ้นแล้วเห็นไหม
เห็นหน่วยพระอาทิตย์บ่
เขายืนที่นี่ก็เขาไปยืนที่คุณมองไหนดีกว่ากัน
เอาผู้สันทัดกรณีว่าจังได
ตรงนี้สวยกว่าเนาะสวยกว่าตรงนู้นเนาะ
เป็นนั่งนั่งคุณนั่งให้
ทางนี้จะเห็น
อากาศบริสุทธิ์พุทธอง
อากาศบริสุทธิ์ เพราะว่าเรามีหมวกอยู่
ก็ขึ้นน้ำเดียวกันหน่วยเดียวหั่นแหละ
<laughs>
บ่มันเห็นคนละมุมเด้
ค่ะอันนี้ก็เป็นเบิร์ด
เขาก็ยับพลังที่เองเนาะคุณ
หัวจะบัง
ถ่ายรูปก็ได้กกไม้กกตอกนำ
เอาอย่าบังจริงๆจะไม่
นั่งวางเลย
น่ารัก เปียกด้วย ปวดฉี่หรือเปล่า รู้สึกว่าเปียก
เย้
โอ้ยว่ามันถ่ายด้วยมันทำอะไร ถ่ายไปฝากโบ๊ท
ว่า
ฝากโบ๊ทโบ๊ทไม่ได้มา
กินไม่ได้
อารมณ์เดี๋ยวกินอารมณ์ ลงไปหน่อย
ใช่เขาก็ว่าแล้วตัว
ตัวอะไรนะ มาดูซาฟารี
โบตอง
ต้องเจอต้องเจอ
เขาก็ว่าแล้วตอนนี้มันจะขึ้นมาไหวแล้วมันขึ้นขึ้นเขาเขา
เดี๋ยวมันจะรู้
เออตี
มันเหลืองหน้าหลาย
5:55 รอร้องเพลงชาติอย่างนี้
ถ้ามองจากฝั่งนี้มันเป็นสีเหลือง
เออร้องเพลงชาติได้มันเลย6 โมง ร้องเพลงชาติอยู่6 โมงเช้า ก็บอกว่ารอ
8 โมง
ก็รอไงบอกให้รอไงรอร้องแค่8 โมง 8 โมงเนี่ยเราโอ้ อ๋อ นี่จะร้องเพลงชาติ8 โมงเอ้ย6 โมงเช้า
6 โมงเย็น
ตอนนี้ก็ไม่ลงนะติดก็เลยไม่ขึ้น เห็นเป็นลูกแล้ว เห็นเป็นขึ้น
มันงับ
เอา
ร้อนสุด
อันที่สองนี่เหรอคะรูปนี้เหรอคะ ที่เราเห็นนี่เหรอคะ
ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็จะเป็นขึ้นแบบนี้
ต่ำสุดในประเทศไทยที่จังหวัดเลยจังหวัดเลยคืออ้อมจุดที่เนี่ย
ที่มันเป็นเรือ เป็นเรือ
ไปวัดจากบนเนี้ยแล้วมันจะมีเห็นมันจะมี
เขาดูดู
ดู
สถานี
เป็น
วัดอากาศอยู่บนนี้ดิ
วันนี้เราดูแล้วเป็นหัวหรือยัง
เป็นเรือสั้น
อยู่บนนี้แหละเอามา
แต่เขาไม่เสียยังไงยัง นะ ไม่รู้นะ ใช่
โอ้ พี่หายไปไหนก็ไม่รู้ ลงไปกับรถแล้ว
เขาจะจับใช่ไหม